สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มีโอกาสที่มาต่อสายภูเขาเหมือนเดิมครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงนะครับ เวลา หกโมงสิบเก้านาทีครับ วันนี้นะครับผมมาตามตัวหมายนะครับ ตัวสามกุกนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่ามีคนแนะนำมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ถ้าโชคดีจะเจอตัวนะครับ ตัวนี้พอดีผมคุยกับคนที่ผ่านทางนะครับ เขามาทำไร่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าจุดนี้นะครับ มีสามกุกนะครับ ผมก็เลยจะมาตามสามกุก ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ก็มากับอาจารย์ดำครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับ อาจารย์ดำกำลังเตรียมของครับ เพิ่งมาถึงครับ เริ่มมีนกขันแล้วนะครับนี่ครับผม
หลายตัวแล้ว หลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้วอาจารย์ดำบอกนะครับ นี่ให้ดูทำเลนะครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะเจอสามกุกหรือตามสามกุกได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมาต่อกับอาจารย์ดำนี่คือหลายทริปมากไม่เคยเจอสามกุกนะครับ แต่ผมคุยกับอย่างที่บอกครับ เขามาทำสวนเขาบอกว่ามีสามกุกนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันครับผม ว่าจะได้สามกุกตัวนี้หรือเปล่านะครับ พามาดูนกต่อกันดีกว่า นี่ครับที่เอามาครับผม อาจารย์ดำก็น่าจะสไตล์เดิมครับ มหาเทพแล้วก็เจ้าสอง ตัวนี้ก็เป็นเจ้าหลิวเมืองการนะครับ ส่วนผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ที เอ็ม นะครับ เอามาเล่นดินหรือไม่งั้นก็เตรียมพะเนียดไว้นะครับ เพราะ เอ ที เอ็ม จะเล่นดินได้แล้วก็พะเนียดได้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นเจ้าเก้านะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับว่าวันนี้นะครับ ผมกับอาจารย์ดำจะตีไข่แตกหรือเปล่า <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเตรียมของแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ครับ เมื่อเช้าก็ใส่ไปได้หนึ่งไม้นะครับ เหมือนจะติดง่ายมากเลยครับ เมื่อเช้านกขันขันเอาไปใส่ข้างๆนะครับ ขยับขึ้นเขาไม่ลงนะครับผม เลยเปลี่ยนหมายนะครับ พอเปลี่ยนหมายมาเจอลุงครับ ลุง ลุงที่ถนนครับ พอดีผมเจอซอยที่ทางเข้าบ้านเขาอะครับ เขาบอกหนูเมื่อวานเขาเพิ่งมาต่อไป เอาเสียงใหญ่ไปแล้ว ผมเลยว่าฮะ ไอเราก็นึกว่ามาวันนี้จะไม่เจอใครนะครับ สรุปว่าเมื่อวานเขาเอาตัวนกตัวไปก่อนครับ ผมก็ว่าแล้วไปใส่แล้วทำไมนกเหมือนนกถอยๆครับ ก็โอ้โห ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงสามสิบสอง แล้วนะครับ เพิ่งได้ใส่ไม้สองนะครับ ไม่รู้ว่านก จะได้หรือเปล่าตอนนี้นกขันอยู่ที่นู่นนะครับ เหมือนนกจะรู้ด้วยครับ ไม่รู้ work หรือเปล่าครับยังไงก็รอติดตามครับผม อาจารย์ดำก็เพิ่งมาครับ เดี๋ยวมารอติดตามไปครับผมว่าวันนี้ จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ครับผม ก็ใส่เล่นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ปรากฏว่า ติดเก้ากุกครับมาถามครับคนที่วิ่งไปเอาเสื้อผ้าไม่ใส่ครับ
อุ้ย นก
เป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้ติดอะไรครับติดอะไร
น่าจะเป็นหลิวตันครับ
ตัวแดงโล่เลย
ตัวแดงโล่เลย
อ้าว โอ้นู่นนะครับถ่ายไม่ทันครับแล้วติดแล้วหลุดครับ
แล้วหลุดโคตรไวเลยอ่ะ
โอ้ว่าจะมาทำคลิปให้ดูหน่อย โอ
ขนร่วงเลยครั้บ
ยหมานเลยครับหมานเลยกลายเป็นผมใส่นกไว้เราแวงไปด้วยครับเนี่ย
หมา
โอ้โห นั่งแบบเล่นๆร้อนๆครับไม่ได้ใส่เสื้อแบบนั่งแบบเย็นๆเห็นแต่แบบอะไรวะวิ่งไปโอ้โหเราวิ่งมาครับ ติดกระปูนครับผม
ไม่ใช่นกเขานะวิ่งว่าโคตรไวเลย โอ้ไวจริง
โอ้
โอ้ย
ตายตายตายแล้ว นะครับ พี่ดำใส่ต้นนู้นนะครับนกป่าบินเข้าไปแล้ว นกป่าก็เหมือนนกรู้ครับผม เข้ามาสู้บนยอด ทั้งงานครับ โอ้โห นี่ครับดินเหนื่อยแล้วครับเจ้าสอง
เฮ้ยมันจะเล่นได้ต่อไปหรือเปล่าวะเนี่ยตกใจไหมเนี่ยคุณ
ไม่รู้ต้องลองดู
ขนร่วงเยอะเลย
ขนเจ้าสองร่วงด้วยครับ
โอ้โห
เจ้าสองไม่เคยนะครับมีแต่นกประหลอด นกเอี้ยง
เออ
ไม่เคยติดกระปูด
โอ้ไวจริงโอ้โห
ตายแล้วผมก็ระแวงนกผมแล้วด้วยครับเนี่ย นี่ขนาดนั่งมองอยู่นะครับวิ่งไปโอ้โหดีนะครับมัน โดนคันฟาดนะครับพออาจารย์ดำเอาลงเห็นบอกว่าหลุด
หลุดติดแล้วครับติดติดพเนียดแล้ว
ว่าจะเอามาทำคลิปสักหน่อยครับโอ้โห นี่ครับ จะเรียกว่าแต้มแรกของวันนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าเรามาทริปสองวันหนึ่งคืน <laughs> เมื่อเช้าได้ใส่แค่ไม้เดียว สองไม้ครับไม้ที่สองโอ้อย่าไปนี่เลยครับแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นถัดไปครับผมเพราะว่าตอนนี้เราใส่ข้ามเวลารอให้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเพราะแดดแรงครับร้อนครับผม เดี๋ยวไงรอติดตามชมกันต่อครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกคลิปนะครับผมที่มาถึงแล้วฝนตกวันแรกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสามนาทีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตอนนี้ มีฝนตกอยู่นะครับเมื่อกี้ลมแรงมากเลยครับ ไปต่อแน่ตอนเช้าครับน่าจะเล่นเล่นแค่สองไม้ โอ้ วันนี้แห้วตึมๆที่คุยกับจานดำ เป็นไงครับได้ยินว่ามีมีแต้มหนึ่งแต้มด้วย
อ่าติดติดแล้วดิ้นหลุดครับผม ตัวบักเอฟ
สีแดงแป๊ดครับ
สีแดง
โอ
แม่จะได้จะได้เอาลงครับแล้วก็ดิ้นหลุดก่อนไม่งั้นแล้วได้เจอตัวเต็มเต็มแน่เลย
้ ได้เห็นเต็มเต็มแน่นอน
แม่
เข้าเข้าไอ้สองไอ้สองนี่ ปลอด นกเอี้ยง แล้วก็ตามด้วยกระปูด
ก็ครั้งแรกครับกระปูดครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ไวจริงครับโอ้ยอมรับเลย
โอ้ ตายตายแล้วผมแล้วตอนนี้พวกเราก็ อยู่ที่ศาลาครับ อนุเคราะห์ของผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่บ้านครับที่ให้นอนนี่นะครับผมก็อย่างที่บอกก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเนาะก็ ให้นอนที่นี่อาบน้ำที่นี่ได้ครับผม นอน
ที่สำคัญนะครับ คนแถวนี้ก็บอกว่าฝนไม่ตกเลย
<laughs> พวกเรามา
มา
วันแรก
มาที่นี่วันแรก
คลิปวันแรกตกเลย
โอ้
โอ้ยตายครับผมแล้วตกหนักด้วยนะครับดูนะครับ
สุดยอดจริง เออ
ถนนเนี่ยเปียกเลยครับผมเนี่ยครับ ตกหนักนะครับผม นี่ครับ โอ้โห วันนี้บอกได้เลยว่า แห้ว ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้หมดโอกาสที่จะเล่นแล้วนะครับ ก็คงต้องรอลุ้นยังไง รอติดตามพรุ่งนี้ครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับหรือจะแก้ตัวได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้แห้วทั้งวันแล้วโอกาสพรุ่งนี้เล่นแค่ เช้าถึงสิบเอ็ดโมงก็น่าจะกลับแล้วครับผม
วันนี้ได้เล่นแค่สองไม้ครับผม
สองไม้
แล้วแล้วแล้วไม้แรกนี่เจอเจอนกรู้นกเหนียวมีคนมาตาม เมื่อวานนี้ครับ
อุตส่าห์ผมก็อุตส่าห์ไปตามสามกุกผมว่าแล้วเอ๊ะทำไมไปแล้วนกมันเหมือนไม่เจอ ไม่เจอด้วยแล้วก็เหมือนแบบ ทำไมขันอยู่ดีๆเอานกต่อขึ้นไปหายเงียบเลย <laughs> สามกุกตรงนั้นก็เดี๋ยวคงต้องไปตามอีกครับว่าจริงๆมีตัวอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามีคนบอกนะครับที่ เจ้าของสวนเจ้าของไร่บอกว่ามีสามกุกเขาก็ฟังอยู่ว่ามีสามกุกนะครับแต่ไปยังไม่เจอเดี๋ยวยังไงไปตามอีกทีครับผมส่วนคลิปนี้พวกผมก็ต้อง น่าจะอยู่ที่นี่ถึงมืดเพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวก็อาจจะนอนที่นี่นะครับผมเนี่ยครับข้างหลังครับนอนที่นี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
ครับ